ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ Big Supermarket นะครับ ชื่อว่าโนมินมั้งเอ่อ was no no min
Найман.
no no เอ๊ะ
Найман.
no มง
Я мин. А мин.
no ming
А найман. Окей.
no ming okay okay no ming again
Найман.
no mong
М.
no mong no mong
Бэт.
อ้าวอ่าก็มาซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ที่นี่มาซื้อของมานักกีฬานะครับ อารมณ์ก็ประมาณแบบ น่าจะเป็นแมคโครบ้านเราอะประมาณนั้นแหละ มีผลิตภัณฑ์ไทยด้วย เดี๋ยวจะให้ดู โอเค just a moment please มีฟิตเน่ ฟิตเน่ ฟิตเน่ ฮอตต้า แต่ก็เป็นแบบ ภาษาไทยก็มีนะ แต่ว่าก็จะเป็นภาษา Mongolia นะครับ ซึ่งเราแอบสอบถามแล้ว มันจะเขียนเหมือนคล้ายๆรัสเซีย ตัวหนังสือตัวพิมพ์มันจะเหมือนรัสเซีย เนี่ยครับ ก็ ก็น่าจะอารมณ์ประมาณแบบแมคโครจะแมคโครมีขาย everything ทุกสิ่งอย่าง โอเค มีนะจ๊ะ ดูหน่อย go โอ้ yeah โอเค อู้ขอบคุณเนี่ยครับบรรยากาศมีมีขายทุกสิ่งอย่างนะครับ มีร้านอาหาร ร้านดอกไม้ก็มีนะครับ มันกุ๊กคอสเมติก The Face Shop Not Face โอเค ร้านขายยา Oh my god วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยง หนาวมาก อากาศประมาณ สิบสอง องศาครับ
За.